รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับสื่อการสอนวิทยาการคำนวณ Plant vs Zombie ใน EP ที่ 4 กันแล้วครับ ไปดูกันว่าการ coding ด้วยเกมนั้นสนุกกว่าการเรียนผ่านหนังสือขนาดไหน มาเรียนรู้กันต่อในพืชอีก 3 ชนิด ได้แก่ 1 ครับผม Bonk Choy หรือว่าผักกาด แต่ไม่ใช่ผักกาดหอมนะครูถอดชุดก่อนนะ อันนี้ครูใส่ชุดไว้นะครับมีชุดนักมวย ชุดเข็มขัด แล้วก็ชุดทักซิโด ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ เฉียบนะครับเฉียบนะครับ ค่าร่ายของเขาเนี่ย 125 ครับ recharge 3.5 วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมาก พลังป้องกัน 600 damage ครับ 45 ครับ โจมตีระยะใกล้ Plant Food Flower ระยะแบบ range แบบ close ครับ คือโจมตีแนบชิดนั่นเอง แล้วเมื่อ boost ด้วย Enforcement แล้วเนี่ย จะโจมตีได้ถึง 120 ครับ เรียกว่าโหดทีเดียว Plant Food Flower ก็ได้ระยะเวลาที่นานขึ้นนิดหน่อยด้วยครับ โจมตี 120 นี่โหดนะครับ ค่าตัวก็ถูกมากครับ แค่ 125 เท่านั้นเอง เขาบอกว่า Bonk Choy เนี่ยโจมตีอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นผักที่บัวขาวปอบัญชาเมฆเนี่ยปลูกไว้ครับ เมื่อมี zombies มาด้านหน้า หรือแม้กระทั่งด้านหลังก็โจมตีได้ครับ เพราะมี 2 มือต่อยหน้าต่อยหลังได้ด้วย แต่ว่าพืชชนิดอื่นโจมตีด้านหลังไม่ได้ Can attack ahead or behind นี่ครับ จุดแดงเขาคือโจมตีและหน้าและหลังครับ เป็นการโจมตีระยะประชิด ถัดมาครับ Repeater เป็นต้นถั่วแต่เป็นต้นถั่วที่แปลกกว่าต้นถั่วที่เคยเป็นมา นั่นคือต้นถั่วแรกเป็นแบบนี้ครับ แต่ต้นถั่วที่2เนี่ย เขาจะหล่อกว่าครับ เขาจะหน้าดุกว่า มีคิ้วแล้วก็ข้างหลังเนี่ย มี boost สีเขียวด้วยนะครับสิ่งที่ต่างคือมันหน้าเข้มกว่านะ ค่าร่ายของเขา 175 แสงแดดเลยค่อนข้างแพง recharge แค่ 4 วินาที พลังป้องกัน 650 ไม่โดดเด่นครับ แต่พลังโจมตี 55 ครับ Repeater พลังโจมตีทำไมแรงกว่า 60 อ่ะครูอัปเกรดไปถึงเลเวล 9 แล้วไง แต่อันนี้มันแค่เลเวล 8 นะ แต่ช้าแต่โจมตี 55 ก็จริงครับ แต่จุดเด่นคือมันโจมตี 2 เม็ดนะจ๊ะ แปลว่า 55 คูณ 2 เป็น 110 ค่อนข้างแรง โจมตีแบบตรงๆครับ ระยะ strength แล้วก็ Plant Food Duration ปกติ Family คือ Appearance ความสามารถคือ Repeater Fire 2 P on a time ยิง 2 เม็ดครับผม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโดนคูณ 2 นี่ครับ ดังนั้นคล้ายๆกับดอกทานตะวันคูณ 2 นี่แหละครับ คือโจมตีใช้บล็อกแค่บล็อกเดียวเหมือนกับปลูกต้นถั่วซ้อนไป 2 อันครับ คุ้มค่าในราคาที่จ่ายไปถ้าจ่ายไหวนั่นเองครับผม Damage Special ครับ Normal ต่อเม็ดเนี่ยก็คือ 55 ก็จริงครับ แต่มันยิงออก 2 เม็ดนะครับ ค่อนข้างแรงครับ Fire Speed แล้วเร็วคูณ 2 ด้วยยิงแรงด้วยครับ เรียกว่าตอนนี้เขาบอกว่า ทุกคนถามผมว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหม ผมตอบอย่างต่อเนื่องว่า ทุกคนถามแบบนี้มาก่อน แล้วจะให้เราตอบอย่างไรล่ะอันนี้ก็เป็นมุกของฝรั่งเขานะครับ ถัดมาครับพืชชนิดนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ครูยังไม่มีครับ มันล็อกกุญแจทองไว้ แปลว่าต้องใช้เงินในการซื้อซึ่งไม่ซื้อครับ จริง ๆ ครูสะสมเวลมันจนครบแล้วนะเห็นไหมมันมีสายฟ้าขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่ามันพร้อมที่จะอัปเกรดแล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวที่โหดครับ มันคือ Snow Pea ครับ มันเป็นพืชที่เอาไว้ยิงถั่วแช่แข็ง ค่าร่ายของเขาคือ 150 recharge 5 ครับ พลังป้องกันเนี่ยสามารถอัปเกรดเป็น 350 ได้ ถ้าเราอัปเกรดแต่เรายังไม่มีตัวแม่แบบดังนั้นอัปเกรดไม่ได้ครับ damage เป็น 30 อันนี้คือโชว์ให้ดูว่าถ้าอัปเกรดจะเกิดอะไรขึ้นครับ โจมตีตรงๆ Winter Mint เมื่อใส่แล้วจะโจมตีได้ถึง 150 ทีเดียว ความสามารถคือแช่แข็ง monster ต่างๆ ได้ซึ่งเก่งมากๆ แต่ว่ามันแพง ก็วิธีการได้มาบางครั้ง ถ้าไม่ใช้เงินซื้ออาจจะรออีเวนต์อาจจะมี quest หรืออาจจะมี arena ทำให้เราได้มันมาครับ อันนี้ครูก็ยังไม่มีนะครับ ก็ข้ามไปก่อน ดังนั้นก็ขอแถมอีกหนึ่งตัวครับ เพราะว่าเราจะ EP หนึ่งเราจะมีแนะนำ3ตัวใช่ไหมก็ข้ามมาเป็นตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Kernel-pults ครับ Kernel-pults ก็คือ คล้ายๆกับตัวนี้ครับ เป็นการยิงย้อย แต่ตัวนี้คือ cabbage ย้อยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการยิงข้าวโพดครับ ราคาแพงกว่านิดหน่อยเป็น 100 ชาร์จ 45 วินาที พลังป้องกัน 375 ความเสียหายแค่ 45 ถือว่าเบามาก แต่ range เนี่ยเป็น lobbed ครับ คือยิงย้อยครับ แล้วทำความสามารถพิเศษคือ stun ครับ ในเกมนี้มีระบบ stun เช่นเดียวกันแหม มีชุดหลายแบบเลย น่ารัก อันนี้ก็มีตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ ฟุ้งฟิ้งน่ารักทีเดียว stun คือถ้าเกิดยิงเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้ monster เนี่ยงงครับ เพราะว่าโดนข้าวโพดเนี่ยหุ้มหัวกระบาลเข้าไปทำให้เดินไม่ออกครับ ประมาณ 5 วินาที เมื่อ boost แล้วความสามารถจะแรงขึ้นแล้วก็มีโอกาส stun มากขึ้นครับ Kernel-pulse ข้าวโพดย้อยเนี่ย corn kernel เนี่ยสามารถยิงเนยนะครับ ที่ทำจากเนยข้าวโพดเนี่ยไปโดนหัว zombies ทำให้เคลือบหัวไว้ทำให้เดินไม่ออกครับ สามารถโจมตีได้แบบปกติแล้วก็แบบเนยครับ สุ่มๆ random ไป ความสามารถพิเศษคือสามารถทำให้ monster หยุดชั่วคราวได้ครับ Immobilizer Zombie นั่นเองครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วครับกับ 3 พืชยอดนิยม ตอนนี้ไปทดลองใช้งานจริงกันดูเลยครับ ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน ไปฉากเดิมเลยนะครับ ฉาก 20 ที่เราคุ้นเคยครับผมปุ๊บเข้าให้ครับ ทีนี้มาดูกันครับครูก็จะเลือกพืชเหมือนเดิมครับ และจะใช้พืชหลักๆที่เราเรียนกันไปแล้ว นั่นก็คือพืชข้าวโพดครับ ไปกันเลยครับ นี่เอาไปก่อนนะครับ แล้วก็เน้นไปที่ Cabbage นักมวย repeater แล้วก็ข้าวโพดนะครับ อันนี้ไม่มีอ่ะไม่มีครับ ไม่มีแต่สามารถยืมได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีก็ไม่มีครับ เราจะไม่ซื้อเด็ดขาดนะครับ เพราะเราจะประหยัดเงินไว้เพื่อการศึกษาพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้าอย่าลืมกด1ไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ เราวาง ดวงตะวันไปก่อนครับ เราวางดวงตะวันไปก่อนแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอาข้าวโพดวางเลยครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโหลดได้ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ อันนี้วางป้องกันไปก่อนครับ ดูนะครับว่าความเจ๋งเขาขนาดไหน คือเขาเนี่ยเป็นสาย support เขาไม่ได้เอาไว้โจมตีโดยตรงครับ เขาเอาไว้วางเพื่อ slow zombies เดี๋ยวจะ slow ให้ดูครับ ดูซิว่าจะโดนไหมครับ ถ้าโดนปุ๊บจะเป็นเนยปะบนหัวนะครับปึ๊กยังไม่โดนครับ ยังไม่ slow ครับ ยังไม่ slow ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ โดนแล้วครับ โดน slow ครับ เอาใหม่ครับ มันใช้กับพวกบอสได้ดีมากนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีมันเนี่ย ถึงจะไม่แรงแต่ว่ามันทำให้หยุดได้ครับนี่ครับหยุดแล้วครับเนี่ยครับ ก็คือจะหยุดไปเลยครับ ช่วงเวลาหนึ่ง ถือว่าเจ๋งมาก ทีนี้มาดูกระหล่ำปีบ้างครับทำอะไรบ้างครับ ต่อยครับผมต่อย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 ครับ ใช้คู่กับพวกวอลนัทได้นะครับ ก็คือวางกำแพงไว้ด้านหน้า วางกำแพงไว้ด้านหน้าแบบนี้ครับ แล้วเอากำหล่ำปีใส่ไปด้านหลังครับ ตบท้ายด้วยการต่อยฟรีครับผม e-sport ต่อยฟรี e-sport แบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดมันถือไฟแบบนี้ก็อย่าไปบวกกับมันนะครับ เพราะว่าโดนทีเดียวแตก พืชทุกชนิดเนี่ยแพ้ไฟหมดครับ ดังนั้นไฟป่าเนี่ยต้นไม้กลัวมากครับ มันทำให้ ไม่เกรียมนะครับ อันนี้ต่อยครับ ต่อยครับนี่ครับต่อยรัวนะครับ แล้วก็เอาข้าวโพดโยนครับ ดังนั้นสรุปว่าข้าวโพดสามารถหยุด zombies ได้นั่นเองครับ แต่ว่ามันไม่ได้หยุด 100%เหมือนน้ำแข็งนะ มันก็ต้องใช้ดวงด้วยครับ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่า คุ้มค่าครับ ทีนี้ Bonk Choy สามารถ boost ได้โดยการวางกัญชาไปครับ มันจะต่อยรัวแบบนี้ครับบูท ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างเฉียงบนเฉียงล่างเฉียงซ้ายเฉียงขวานะครับ โดนไปเลย8ทิศครับ ส่วนข้าวโพดถ้าใช้ปุ๊บมันจะยิง butter ไปรอบๆ map ครับแบบนี้ครับ ปื๊ด โดนเนยทุกตัวครับทำให้หยุดนิ่งชั่วคราว จากนั้นเราก็หลอยมันสบายๆเป็นเป้านิ่ง เรียบร้อยครับสำหรับการสอนใช้งานพืช 3 ชนิด ส่วน repeater นั้นไม่ได้เอาให้ดูก็เหมือนกับยิงถั่ว 2 เม็ดนั่นแหละครับ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ไปแล้วครับ